สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคน วันนี้พบกับครูอีกแล้วนะครับ ในวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดก็คือ พยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์มีทั้งหมด 8 แม่ได้แก่ 1. แม่กง 2. แม่กลม 3. แม่เกย 4. แม่เกิว 5. แม่กก 6. แม่กบ 7. แม่กล และ 8 แม่กดนั่นเองครับ ส่วนคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดเรียกว่าแม่กอกานะครับ คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรา คือคำที่สะกดด้วยรูปพยัญชนะที่ตรงกับชื่อมาตราตัวสะกด ได้แก่คำที่มี กอไก่ ดอเด็ก บอใบไม้ งองู มอม้า นอหนู ยอยักษ์ และวอแหวนสะกดนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะครับ เรามาดูตัวอย่างคำแรกกันก่อนนะครับตัวอย่างคำแรกก็คือคำว่าอมยิ้มคำว่าอมยิ้มมีตัวอะไรสะกดครับ ตัวมอม้าสะกดใช่ไหมครับตัวมอม้าจัดอยู่ในแม่อะไรเอ่ย แม่กลมใช่ไหมครับถูกต้อง ตัวอย่างคำต่อมาได้แก่คำว่าแมงป่อง แมงป่องตัวงองูสะกดใช่ไหมครับงองูอยู่ในแม่อะไรเอ่ย แม่กงถูกต้องครับต่อมาคำว่าสายสร้อยสายสร้อยตัวยอยักษ์สะกดจะเป็นแม่อะไรเอ่ยแม่เกย ถูกต้องนะครับต่อมาคำว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวตัวอะไรสะกดเอ่ยวอแหวนใช่ไหมครับวอแหวนสะกดจัดอยู่ในแม่อะไร แม่เกลถูกต้องครับต่อมาคำว่าหมากรุกหมากรุกแม่อะไรเอ่ยตัวกอไก่สะกด แม่กกนั่นเองครับถูกต้องต่อมาคำสุดท้ายคำว่ากราบคำว่ากราบตัวบอใบไม้สะกดใช่ไหมครับจัดอยู่ในแม่อะไรแม่กบนั่นเองครับเก่งมาก อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรา มาดูคำแรกกันครับคำว่าชอนชัยคำว่าชอนชัยชอน ตัวนอหนูสะกดใช่ไหมครับจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเองครับคำว่าชัยไม่มีตัวสะกดใช่ไหมครับจัดอยู่ในแม่กอกานั่นเองครับต่อมาคำว่ามดครับคำว่ามดตัวอะไรสะกดครับดอเด็กใช่ไหมครับตัวดอเด็กสะกดจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองครับต่อมาคำว่าดอกไม้ คำว่าดอกตัวกอไก่สะกดจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนั่นเองครับต่อมาคำว่าไม้คำว่าไม้ไม่มีตัวสะกดจัดอยู่ในแม่กอกานั่นเองครับต่อมาคำว่ายางลบยางลบคำว่ายางตัวงองูสะกดจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงครับต่อมาคำว่าลบ คำว่าลบบอยไม้สะกดใช่ไหมครับจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองครับต่อมาคำว่าข้าวคำว่าข้าวตัววอแหวนสะกดจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกล ต่อมาคำว่าต้ม ตัวมอม้าสะกดใช่ไหมครับจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลมนั่นเองครับต่อมาคำสุดท้ายคำว่านางเงือกคำว่านางตัวงองูสะกดจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงนั่นเองครับต่อมาคำว่าเงือกตัวกอไก่สะกดจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กกนั่นเองครับนี่ก็คือตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะครับนักเรียน ต่อมานะครับจะเป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองครับก็คือคำที่สะกดด้วยรูปพยัญชนะอื่นๆที่ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดแต่ออกเสียงท้ายคำจะเป็นเสียงเดียวกันกับมาตราตัวสะกดตัวนั้นๆนั่นเองครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนักเรียนจะเห็นตารางนะครับที่ครูขึ้นให้จะเป็นมาตราตัวสะกดแล้วก็พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนั่นเองครับ นักเรียนสังเกตดูแม่กกนะครับแม่กกพยัญชนะที่ไม่สะกดตรงตามมาตราแม่กกก็คือจะมีตัวขอไข่ คอควายคอระฆังนั่นเองครับต่อมาแม่กบ มีตัวพยัญชนะนะครับที่ไม่สะกดตรงตามมาตราก็คือปอปาพอพานฟอฟันแล้วก็พอสำเภานั่นเองครับ ต่อมาแม่กล แม่กลพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กลที่ไม่สะกดตรงตามมาตรานะครับจะมียอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงลอจุลานั่นเองครับต่อมาแม่กดสำหรับแม่กดนะครับ ตัวพยัญชนะที่ไม่สะกดตรงตามมาตรานะครับในแม่กดจะมีพยัญชนะตัวจอจานชอช้างสอโซ่ดอชดาตอปตักถอฐานทอนางมนโททอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธงสอศาลาสอฤาษีและสอเสือนั่นเองครับ
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับของคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราคำแรกจะเป็นคำว่ากุญชร กุญชรเป็นคำไวยพจน์ของช้างนะครับซึ่งกุญชรนั้นจะเป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำว่ากุลจะเป็นตัวยอผู้หญิงสะกดและก็คำว่าชรจะเป็นตัวรอเรือสะกดใช่ไหมครับ แต่เวลานักเรียนอ่านออกเสียง พยางค์ท้ายของคำว่ากุญชรนั้นจะเป็นเสียงของตัวนอหนู แสดงว่าคำว่ากุญชรจึงจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนั่นเองครับ ต่อมานะครับคำว่ารูปภาพคำว่ารูปภาพจะเป็นคำที่ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำว่ารูปจะเป็นตัวปอปาสะกด แล้วก็คำว่าภาพจะเป็นตัวพอพานสะกดนะครับ แต่เวลานักเรียนอ่านออกเสียงคำว่ารูปภาพ นักเรียนจะอ่านออกเสียงพยางค์ท้ายของคำนั้นเป็นเสียงบอใบไม้นะครับ เสียงบอใบไม้แสดงว่าคำว่ารูปภาพนั้นจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองครับ ต่อมาคำว่า ฟุตบอล ฟุตบอลเป็นอีกหนึ่งคำนะครับที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา นักเรียนดูคำว่าฟุตนะครับจะเป็นตัวตอเต่าสะกด แล้วก็คำว่าบอลจะเป็นตัวลอลิงสะกดคำว่าฟุตเวลานักเรียนอ่านออกเสียงพยางค์ท้ายของคำว่าฟุตจะเป็นเสียงดอเด็กนะครับ แล้วก็คำว่าบอลพยางค์ท้ายของคำนั้นจะเป็นเสียงนอหนู แสดงว่าคำว่าฟุตจะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กด และคำว่าบอลจะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเองครับ ต่อมาคำว่าเมฆนะครับคำว่าเมฆจะเป็นตัวคอระฆังสะกดใช่ไหมครับ แต่เวลาอ่านออกเสียงคำว่าเมฆพยางค์ท้ายของคำนั้นจะเป็นเสียงของกอไก่ แสดงว่าคำว่าเมฆจึงจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนั่นเองครับ ต่อมาคำว่าอูฐคำว่าอูฐก็เป็นอีกหนึ่งคำนะครับที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราคำว่าอูฐนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำว่าอูฐนั้นเป็นตัวถอฐานสะกด แต่เวลาอ่านออกเสียง พยางค์ท้ายของคำนั้นจะออกเสียงเป็นเสียงของดอเด็กนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคำว่าอูฐจึงจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองครับ ต่อมานะครับคำสุดท้ายคือคำว่าพยาบาล พยาบาลนักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่าบาลนะครับจะเป็นตัวลอลิงสะกด แต่เวลาอ่านออกเสียงพยางค์ท้ายของคำนั้น นักเรียนจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงของนอหนูนั่นเองครับ เสียงนอหนูจึงจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเองครับ ทีนี้นักเรียนไปทำแบบทดสอบกันครับ